สวัสดีค่ะ ครูเอมจาก I'm Aim Yoga for Mommy and Baby ค่ะ คลิปนี้นะคะครูจะมาพูดถึงมารยาทในการไปเยี่ยมเด็กอ่อนหรือเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยเพิ่งมีน้องก็ยังไม่รู้ว่าเวลาที่แขกมาเยี่ยมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราบ้างนะคะ แล้วก็แขกหลาย ๆ ท่านเองเนี่ยก็อาจจะห่างหายหรือว่าไม่เคยมีลูกเล็กเด็กแดงมาก่อนนะคะ ก็ไม่ได้เข้าใจว่าการที่ไปเยี่ยมเวลาที่ครอบครัวมีสมาชิกตัวเล็กเนี่ยต้องควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะใช้คลิปของครูนะคะ เป็นไอเดียในการบอกกล่าวเบื้องต้นกับแขกที่จะมาเยี่ยมนะคะ หรือว่าสามารถส่งคลิปของครูนะคะ ให้แขกที่มาเยี่ยมดูได้เลยนะคะ เพื่อที่เขาจะปฏิบัติตัวได้ถูกต้องค่ะและครูแบ่งหัวข้อทั้งหมดเป็น 4 หัวข้อใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกที่ครูจะพูดถึงนะคะ ก็เป็นเรื่องของเวลาค่ะ ก็ควรที่จะนัดก่อนไม่อยู่นานแล้วก็แจ้งเวลากลับนะคะ เพราะเนื่องจากว่าภารกิจของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ย1วันเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ การที่จะเข้าเยี่ยมเนี่ยก็เป็นเหมือนการแทรกตารางชีวิตของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ต้องดูแลลูกน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนัดแนะเวลาที่แน่นอนนะจะทำให้เจ้าบ้านนะคะ สามารถจัดเวลากับตัวเองนะคะ กับลูกน้อยได้ถูกต้องค่ะ รวมถึงบางทีเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกับเจ้าตัวน้อยอยู่นะคะ บางช่วงเวลาเนี่ยก็อาจไม่สะดวกที่ต้องรับแขกหรืออาจจะต้องพาน้องไปหาหมอหรือมีภารกิจต่างๆที่ต้องทำนะคะ และแขกที่ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ ก็ไม่ควรที่จะอยู่นานจนเกินไปนะคะ เพราะเนื่องจากภารกิจของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเนี่ยค่อนข้างวนลูปทุกๆ 3 ชั่วโมงนะคะ เริ่มตั้งแต่การที่น้องตื่นทานนมเสร็จอุ้มเลอเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ แล้วก็กล่อมนอนนะคะ ทุกๆ 3 ชั่วโมงเนี่ยจะวนไปแบบนี้นะคะการที่มีแขกนะคะไปอยู่ที่บ้านนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้รบกวนเวลาที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ดูแลน้องนะคะแล้วต้องมาพะวงที่จะต้องรับแขกที่อยู่ที่บ้านด้วย แล้วก็รวมถึงการที่จะไปร่วมรับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้าใจว่าอยากจะเฉลิมฉลองกับการมีสมาชิกใหม่ของครอบครัวนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาที่รับประทานอาหารเนี่ยอาจจะใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารเนี่ยก็ต้องดูด้วยค่ะว่า อาจจะอยู่ในเวลาที่กำหนดไม่เกิน1ชั่วโมงแล้วเราก็กลับนะคะไม่ควรที่จะเป็นมื้อใหญ่นั่งยาวหรือมีแอลกอฮอล์เข้ามาประกอบด้วยอันนี้ครูขอฝากไว้เลยนะคะว่าการที่ไปเยี่ยมเด็กอ่อนนะคะไม่ควรอย่างยิ่งนะคะที่จะนำแอลกอฮอล์ไปฝากคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ลองคิดตามครูดีๆนะคะว่าถ้าเวลาเราเอาแอลกอฮอล์ไปฝากเนี่ย คนเป็นแม่ถ้าสมมติเขาเป็นคนทานแอลกอฮอล์เขาก็อาจจะอยากทานมีความอยากเนอะที่อยากทานแอลกอฮอล์แต่ด้วยตัวเองเนี่ยต้องให้นมลูกนะคะก็ไม่สามารถรับประทานได้ก็เป็นการยั่วยวนที่แบบว่าสร้างความอึดอัดใจให้กับคุณแม่หรือเราก็บอกเอ๊ะเราไม่ได้ชวนคุณแม่กินนี่อันนี้เอาไปให้คุณพ่อก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าเวลาที่คุณพ่อต้องนั่งดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเนี่ยก็ทำให้เสียเวลานะคะในการที่จะช่วยคุณแม่ดูแลลูกนะคะหรือเวลาที่มีแอลกอฮอล์เข้าปากเนี่ยในวงสนทนาเนี่ยก็จะมีเสียงดังมากกว่าปกตินะคะก็อาจจะทำให้รบกวนเวลานอนของน้องได้ค่ะและสุดท้ายนะคะก็ควรที่จะแจ้งเวลากลับที่แน่นอนอาจจะบอกไปว่าสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงเราก็จะกลับแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เจ้าบ้านคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ย มีความลำบากใจในการที่จะเชิญกลับใดๆนะคะครูมีเรื่องเล่านะคะจากคนที่ครูรู้จักเองเนี่ยเนื่องจากว่าครอบครัวเนี้ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่สายปาร์ตี้สังสรรค์นะคะพอเวลาที่มีสมาชิกใหม่มาเพื่อนๆก็อยากจะมาแสดงความยินดีแล้วก็นำแอลกอฮอล์มาด้วยแต่พอเสร็จเนี่ยก็อยู่ที่บ้านนั้นนานมากๆอยู่ตั้งแต่เย็นยันค่ำนะคะแต่คราวเนี้ยคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยก็ต้องดูแลลูกน้อยของตัวเองนะคะก็ไม่รู้ว่าจะกล่าวเชิญให้แขกกลับบ้านได้อย่างไรแม้กระทั่งว่าอุ้มลูกน้อยนะคะเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ตามแต่แขกเนี่ยด้วยความที่คิดว่าแบบเป็นกันเองอยู่แล้วนะคะก็ยังคงนั่งร่ำสุรากันจนดึกดื่นนะคะก็สร้างความลำบากใจแล้วก็เป็นการรบกวนเจ้าของบ้านคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เรื่องที่2ค่ะก็คือเรื่องของความสะอาดนะคะผู้เข้าเยี่ยมควรจะสำรวจตั้งแต่ที่บ้านเริ่มต้นตั้งแต่สุขภาพเลยค่ะว่าผู้เข้าเยี่ยมเองเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายตัวเองแข็งแรงดีหรือเปล่านะคะมีอาการไอจามน้ำมูกไหลปวดหัวตัวร้อนใดๆหรือเปล่าถ้ามีอาการบ่งบอกแม้แต่น้อยนะคะควรจะเลื่อนการไปเยี่ยมพบเด็กอ่อนไปก่อนนะคะ และในส่วนของร่างกายภายนอกนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวกับร่างกายเองนะคะให้สำรวจดูค่ะว่าน้ำหอมสเปรย์แต่งผมน้ำยาระงับกลิ่นกายของที่ใช้เป็นกลิ่นหรือเป็นแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะมีความรุนแรงมากเกินไปหรือเปล่านะคะเพื่อไม่เป็นการรบกวนเจ้าตัวน้อยที่เรากำลังจะไปหาค่ะ และเมื่อไปถึงบ้านที่มีเด็กน้อยที่เราต้องการไปเยี่ยมเขาแล้วนะคะก็ควรจะแสดงถึงความจริงใจที่เรารักษาความสะอาดไม่ว่าจะเป็นการใส่แมสหรือว่าไปล้างมือนะคะก่อนที่จะเข้าเยี่ยมนะคะและเมื่อเข้าพบเด็กน้อยนะคะเราก็ควรจะแสดงความจริงใจและสุภาพนะคะโดยการใส่แมสล้างมือนะคะเพื่อเป็นการปกป้องเจ้าตัวน้อยจากเชื้อโรคต่างๆที่เรานำมาด้วยค่ะและในส่วนของพ่อแม่เองค่ะเรื่องพวกนี้นะคะอาจจะเป็นดูเรื่องยุ่งยากจุกจิกใดๆนะคะแต่โดยหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ที่ต้องปกป้องลูกน้อยของเรานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญเพราะเนื่องจากเด็กตัวจิ๋วแดงๆเนี่ยเวลาที่เขาป่วยเนี่ยเขาเป็นหนักกว่าผู้ใหญ่เยอะและการรักษาเนี่ยค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายอย่างที่รักษากับผู้ใหญ่เนี่ยไม่สามารถใช้กับเด็กน้อยได้แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์เฉพาะพิเศษสำหรับเจ้าตัวน้อยนะคะและยังต้องใช้บุคลากรการแพทย์เฉพาะทางจริงๆเท่านั้นซึ่งก็มีบุคลากรทางการแพทย์นะคะไม่เยอะแล้วก็โรงพยาบาลที่รักษาเด็กอ่อนเนี้ยก็ไม่ได้มีมากค่ะ ข้อ3นะคะก็คือการเคารพสิทธิของคุณแม่และลูกด้วยนะคะเพราะเนื่องจากว่าการที่คลอดออกมาใหม่ๆเนี่ย ต้องใช้คำว่าสภาพเนอะสภาพแม่และลูกน้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบน่ารักดูดีเหมือนในโซเชียลหรือว่าเหมือนถ่ายรูปในสตูดิโอนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเพิ่งคลอดน้องออกมาร่างกายเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางกลับไปได้เป็นเหมือนปกตินะคะรวมถึงร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการเลี้ยงลูกด้วยนะคะก็อาจจะทำให้ดูแบบไม่ได้สดชื่นสดใสมากนะและในส่วนของน้องเองค่ะเด็กแรกเกิดออกมาก็จะตัวแดงๆผิวยังไม่ได้แบบเต่งตึงเท่าไหร่บางคนก็อาจจะยังมีไขติดอยู่บ้างนะคะก็อาจจะไม่ได้เหมือนรูปที่ Photoshop หรือว่าน้องที่ถ่ายในสตูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะถ่ายรูปคุณแม่และน้องหรือว่าการที่จะเอารูปไปโพสต์ลงโซเชียลใดๆเนี่ยก็ควรที่จะขออนุญาตนะคะให้คุณแม่พิจารณาก่อนนิดนึงหรือว่าแจ้งบอกคุณแม่นะคะว่าจะถ่ายรูปแล้วโอเคไหมรูปโอเคไหมโพสต์ได้หรือเปล่านะคะก็ควรที่จะขออนุญาตคุณแม่ด้วยนะคะรวมถึงน้องเองเนี่ยเวลาที่ถ่ายรูปเนี่ยควรระมัดระวังมากที่สุดก็คือการที่ติดอวัยวะสงวนใดๆนะคะอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเลยจริงๆค่ะและก็สิทธิอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสิทธิทางการเลี้ยงดูของคุณแม่คนที่ไปเยี่ยมเองนะคะก็ไม่ควรที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์นะคะการเลี้ยงดูต่างๆของแม่ในวงเล็บนะถ้าแม่ไม่ถามถ้าแม่ถามเนี่ยก็เราก็สามารถแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ที่มีนะคะให้คุณแม่ได้แต่ถ้าคุณแม่ไม่ถามถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงในการ ให้ความเห็นนะคะในการเลี้ยงลูกต่างๆ เพราะเนื่องจากว่าวิถีของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน รวมถึงเวลาที่เราไปเยี่ยมใหม่ๆเนี่ยคุณแม่อาจจะยังไม่ได้ตั้งหลักที่จะรับข้อมูลอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่ในช่วงกำลังแบบมึนๆงงๆกำลังปรับจูนกับลูกอยู่ยังไม่รู้ว่าต้องทำไงการที่ได้ข้อมูลเยอะกันไปเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกแบบกระอักกระอ่วนใดๆนะคะ รวมถึงการพูดถึงหน้าตาและรูปร่างของคุณแม่ด้วย อย่างที่ครูบอกไปค่ะ คุณแม่เพิ่งคลอดน้องออกมานะคะ รูปร่างก็อาจจะยังไม่เข้าที่ รวมถึงหน้าตาก็อาจจะยังไม่ได้สดชื่นมากนะ เพราะว่าต้องใช้พลังชีวิตนะคะ ไปกับการดูแลลูกน้อยนะคะอดตาหลับขับตานอนตาเป็นหมีแพนด้าบ้าง ก็อาจจะไม่ได้สดชื่นสดใสเหมือนก่อนเท่าไหร่นักนะคะ ก็จะเชื่อมโยงไปถึงข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายค่ะ ผู้เยี่ยมเนี่ยควรเป็นผู้สนับสนุนที่ดีนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนทางกายทำยังไงเหรอคะครู อย่างเช่นช่วยหยิบจับของเล็กๆน้อยๆที่คุณแม่ต้องการที่จะใช้ในการเลี้ยงน้องนะคะ หรือถ้าสนิทกันมากก็อาจจะช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือถ้าไม่ได้ช่วยอะไรเลย อย่างน้อยพยายามอย่าสร้างงานบ้านนะคะ ที่ต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องมาดูแลจัดการบ้านเยอะมากขึ้น และอาจจะรวมไปถึงการสนับสนุนทางใจครูขอเรียกคำว่าหนุนใจนะคะ หลายๆ ครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าผู้ไปเยี่ยมเนี่ยเป็นคนที่สนิทสนมคุ้นเคยกับคุณแม่คุณพ่ออย่างดีอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีอะไรที่แบบอยากระบาย มันเหนื่อยมันรู้สึกว่าร่างกายไม่โอเคเลยอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเป็นผู้รับฟังที่ดีได้นะคะ ให้คุณแม่ได้ระบายออกมา หรืออาจจะอาสาเฝ้าน้องให้แป๊บหนึ่งให้คุณแม่ได้ไปทานข้าวได้ไปอาบน้ำนะคะทำกิจกรรมส่วนตัวเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนคุณแม่หลังคลอดได้เช่นเดียวกัน และการที่สนับสนุนอะไรดีๆ แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณแม่หลังคลอดเนี่ยลดภาวะซึมเศร้าไปได้ด้วยค่ะ ครูก็หวังว่าคลิปที่ครูทำนะคะ จะทำให้ผู้เยี่ยมคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ทุกคนใช้คำว่าได้แสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่ที่เกิดขึ้นโดยไม่กระอักกระอ่วนนะคะ แล้วก็เป็นการพบปะที่ไม่ทิ้งภาระให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ไว้หลังจากที่แขกกลับไปแล้วนะคะ ถ้าชอบสาระดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับคุณแม่ตั้งครรภ์เด็กอ่อนนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ทำกับลูกนะคะ รวมถึงครูเองก็สอนโยคะ ก็สามารถกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ